ห้องน้ำว่างแล้วนะ เข้าต่อได้เลยนะ เออไม่เรากลิ่นหอมจัง เอ๊ะคงจะเป็นกลิ่นชมพูนั่นแหละนะ
อาซาฮิ ไปกันเถอะ
ว้ายว้าย
มิโยจังก็ไปด้วยกันเถอะ
ฮะ แบบว่าขออาบคนเดียวดีกว่านะจ๊ะ
เธอเสนอให้แบ่งกลุ่มเองแท้ๆนะ
เข้าทีละ3คนมันเบียดกันเนอะเธอหน้าไหนๆก็ไหนๆแล้ว อาการนี้คงอายที่ถูกเห็นร่างกายมากกว่าแฮะ ตอนนี้28 มาฮิโร่กับสาวๆยามค่ำคืน part หลังแคบจังอ่ะ เปิดให้หน่อยค่ะ ระหว่างนี้เรามาเตรียมที่นอนกันเถอะนะ ให้นอนห้องเดียวกันจะดีเหรอ เป็นปาร์ตี้ค้างคืนนะ ถ้านอนแยกก็แปลกสิ หรือว่าคืนนี้อยากจะนอนกับพี่สาวคนนี้ล่ะจ๊ะ ตอนอาบน้ำโทษทีนะ เธอน่าพี่ก็ไม่ได้เป็นตัวอันตรายสักหน่อยโธ่คิดว่าฉันเป็นตัวอะไรล่ะเนี่ย
ว้าว ที่นอนละ
รู้สึกตื่นเต้นจังเลย อาซาฮิ อย่ามาเกะกะสิ
เอาสามคนแคบเกินไปหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ แต่ก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
โอ้ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะมิโยจัง เอ๊ะ ฉันชอบมองคนอื่นมากกว่านะ ฮะ
ให้เวลาเธอหน่อยนะ
เฮ้ย บัมบัมตอนอาบน้ำเกิดอะไรขึ้นกันนะ
อย่าเสียงดังแล้วก็อย่านอนดึกมากล่ะ
bye bye ด็อกเตอร์ เอาล่ะ เอาไงต่อดีทำอะไรกันดีอะ
งั้นเรามาเลือกที่นอนกันเถอะนะ
ฉันขอนอนตรงนี้นะ ไปที่นอนของฉันเองแหละ งั้นฉันขอจองข้างๆนะ
อะไม่ยุติธรรมอ่ะ งั้นเรามาเป่ายิงฉุบให้ยุติธรรมกันดีกว่า
เอาสิ เดี๋ยวฉันจะออกกรรไกรนะ
ชุบ อาซาฮิ เธออ่านใจคนเก่งเกินไปแล้วนะ
ออกตรงๆก็ชนะแหละ ชับชับ
ระวังไว้นะมาฮิโร่จัง อาซาฮิชอบนอนดิ้นนะ
เอ๊ะไม่เอานะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาล่ะ ตอนนี้น่าจะพร้อมกันแล้วสินะจ๊ะ งั้นเรามาเริ่ม girl talk กันเถอะ โอ้มิโยจังฟื้นแล้วล่ะ นี่เป็นทีเด็ดของปาร์ตี้ค้างคืนเลยนะ รู้สึกลำบากใจนิดๆอยู่แฮะ เรามาคุยอะไรกันดีนะ งั้นอาซาฮิขอเล่าเปิดงานนี่เองนะ เริ่มจากเรื่องสยองขวัญ ผีทวงหมอน นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับอาซาฮิล่ะ เจ้านั่นน่ะกลางดึกจะปรากฏตัวข้างที่นอน พลิกหมอนกลับไปกลับมาแล้ววางทิ้งไว้ข้างเรา นี่ก็เป็น girl talk เหรอ เหมือนเรื่องคุยทั่วไปเลยอะ
ใหญ่บ้าอาซาฮิทำไมต้องมาเล่าเรื่องผีตอนนี้อ่ะ
เฮ้ ลองฟังดีๆมันไม่น่ากลัวเลยนะ
ไม่เอาไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
ต่อจากนั้นนะ รู้จักคำว่าคนขวัญอ่อนหรือเปล่าอย่าคิดแกล้ง
ฉันจะนอนแล้ว
อ่ะโทษที เอ๊ยยังไม่ทันคุยเรื่องความรักเลยอ่ะโมมิจิก็มีจุดที่น่ารักเหมือนกันแฮะ
โอ้ยอยากไปห้องน้ำสุดๆเลย พ่อใหญ่อาซาฮิแท้ๆไม่กล้าไปห้องน้ำเลย จะปลุกให้คนพาไปก็คงไม่ได้ด้วยสิ การให้ถึงเช้าดีกว่า
หนาวจัง เอ๊ะผ้าห่มเราล่ะ นอนดิ้นไม่อยู่กับที่จริงๆนะเอาคืนมานะ ไม่ได้การละไม่มีท่าที่จะปล่อยเลยอ่ะเดี๋ยวเป็นหวัดแน่เลย อย่างนี้คงต้องหาที่นอนใหม่อังเลี่ยงไม่ได้สินะโมมิจิ
ฮะ ผีทวงหมอน
ขอโทษที่มาปลุกนะคืนนี้ขอรบกวนหน่อยนะ
เอ๊ะไม่ได้นะ
ฮะ โทษด้วยเนาะ ไม่เป็นไรหรอกอย่ากังวลไปเลยนะเอ้ยฉันเองก็เคยฉี่ราดเหมือนกันนะผู้หญิงเนี่ยท่อปัสสาวะสั้นจังเลยเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้เองนะโมมิจิก็ไปนอนที่นอนฉันแทนเพราะเป็นแขกมานอนค้างคืน
ว่าแต่เมฮิโร่จังจะไปนอนที่ไหนล่ะ
นั่นสินะต้องนอนมิฮาริ
ฮะ อะไรคราวนี้มีอะไรอีกล่ะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งถามเลยราตรีสวัสดิ์
เอ๊ะ
เฮ้ยแบบว่าเรื่องก็เป็นแบบนี้แหละรู้สึกอายจังเลยนะ
ก่อนหน้านี้ก็ทีหนึ่งแล้วช่วยไม่ได้แฮะ
เมื่อคืนดื่มน้ำผลไม้มากไปนะ
ไม่เห็นต้องรับผิดชอบแทนเลย
เก็บไว้อย่าบอกใครล่ะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองงั้นเราไม่พูดอะไรดีกว่าแต่ว่าไปอาซาฮิล่ะยังไม่ตื่นเลยจ้า
แย่ทั้งการนอนทั้งการตื่นเลยแหละ
ผีทวงหมอน จบจ้า